Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่ในช่วงรีวิวนิยายกันนะครับ กับนิยายเรื่องนี้กันเลย Love Sick นะครับผมชุลมุนกางเกงน้ำเงินมีทั้งหมด 2 เล่มด้วยกันนะ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Deep นะครับ แล้วก็แต่งโดยเดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้นะ อันนี้คือไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร แต่ว่าคิดว่าเขาคงอยากจะให้อ่านว่า Indrytimes นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ใดๆก็คือเรื่องนี้เนี่ยเก่าเก็บมาก ก็คือเป็นเรื่องที่ยอมรับว่าอ่านเรื่องแรกๆ ไม่แน่ใจว่าเรื่องแรกเลยหรือเปล่า เพราะว่ามันมีระหว่าง2เรื่องเนาะ เป็นเรื่องนี้แหละกับอีกเรื่องนึงชื่อ Kiss Love ที่แบบ ไม่แน่ใจว่าเรื่องไหนอ่านก่อนกัน เพราะว่าน่าจะ ถ้าเรื่องไหนลงก่อนอ่ะก็น่าจะเป็นเรื่องนั้นครับ เพราะว่าตอนนั้นเราอ่านในเว็บ แล้วมันก็คืออ่านมาเรื่อยๆ ต้องยอมรับเลยนะ คือตอนที่ Deep เอามาทำตีพิมพ์อะครับ ตอนนั้นเขาทำเป็นซีรีส์แล้วเนาะ ใครน่าจะเคยดูกันหรือเปล่า เป็นไว้กัปตันนะครับผม ก็พระเอกนายเอกปุณโน่เนี่ยแหละ อันนี้เป็นเรื่องแรกที่กัปตันเขาเดบิวต์เลยนะครับผมก็ค่อนข้างดังอยู่นะ เพราะว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกๆเลยหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ใช่ แล้วก็เลือกนักแสดงน่ารักมากนะครับทุกคนเลย แล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นเรื่องที่สนุกมาก แล้วก็ยาวมาก เนื้อเรื่องค่อนข้างมีอะไรเยอะแยะนะครับผม ในซีรีส์เนี่ยค่อนข้างตัดออกไปเยอะมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปลองหาอ่านกัน ประเด็นคือดีป่ะเขาเพิ่งเอามาทำตีพิมพ์ใช่ปะคือเมื่อก่อนอ่านตั้งแต่ตอนม.ปลาย ก็นานอยู่ เอาเป็นว่าเป็น10 ปีได้อะเนาะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งนับอายุกัน แล้วก็ <laughs> ทีนี้เนี่ยก็เนื่องจากมันนานมากตอนที่เขายังไม่เอามาตีพิมพ์แล้วก็คือมีไฟล์เก็บไว้ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆมีไฟล์นะ แต่ว่า ซื้อหนังสือเก็บไว้เหมือนกันนะครับ คือในเรื่องดีสนุกมากก็สมควรไปสนับสนุนกัน เพราะฉะนั้นใครอยากได้หนังสืออยากไปลองอ่านกัน เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ คือแบบเยี่ยมมาก very good มากนั่นเอง ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูกันหน่อยว่าในเรื่องเขาพูดถึงอะไรกันเนาะ พระเอกกับนายเอกเนี่ยชื่อปูนกับโน่นะครับ อันนี้คือความประทับใจที่จำฝังลึกมาในสมองเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ตาตึงใจมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ถึงบอกว่าเรื่องนี้แนะนำมาก เพราะว่าอ่านแล้วมันดีมันฟินมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นแบบนักเรียนอ่ะ นักเด็กกางเกงน้ำเงินอ่ะก็คือสานฝันตอนนั้นอยู่ม.ปลายมันก็ค่อนข้างสานฝันเด็กๆเหมือนกันนะ เมื่อนึกถึงตอนนั้นแล้ว อ่ะกลับมาครับ ก็คือพระเอกอะคือปูนเป็นประธานนักเรียน อันนี้ถ้าดูจากรูปปกเนี่ยนะครับเนี่ยจะเป็นคนที่มีผมอยู่ ส่วนโน่เนี่ยเป็นนายเอกของเรื่องคือคนที่ตัด skinhead แต่ว่าจริงๆโน่ในคำบรรยายเนี่ยน่าจะตัวเล็กกว่านี้หน่อยนึง คือโน่เนี่ยเป็นบ้านลูกครึ่งจีนเนาะ ก็จะแบบโน่จะค่อนข้าง cute กว่าในรูปนิดนึงอะครับ แบบปากอมชมพูนิดๆแก้มแดงๆหน่อย เป็นคนผิวขาว ตัด skinhead ตาโตอะไรแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ขอใช้คำว่าถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าก็คือโน่ น่าจะดูคิ้วกว่านี้แต่ว่าโน่เนี่ยเป็นประธานของชมรมดนตรีที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ใหญ่มากส่วนปุณเนี่ยเป็น ประธานนักเรียนอันนี้ถ้าจำไม่ผิดต้องเป็นประธานนักเรียนนะของโรงเรียนนี้เหมือนกันเรียนอยู่ชั้นปีเดียวกันครับแล้วก็โน่คือเป็นประธานชมรมใช่ไหมคือแบบเก่งมากนะเล่นดนตรีเล่นเครื่องดนตรีได้เกือบทุกประเภทเลยนะครับ คือสองคนเขาก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เขาก็อย่างสไตล์เด็กเรียนโรงเรียนเอกชนนะเนาะก็คือรู้จักกันอยู่แล้วอ่ะเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เล็กแต่น้อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็คือมาเกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนอยู่ม.ปลายก็คือสองคนนี้ก็อย่างที่บอกโน่เป็นประธานชมรมปุณเป็นประธานนักเรียนเรื่องอ่ะมันเริ่มที่งบชมรมดนตรีครับถูกตัดออกมาแบบล่อยหล่อมากคือไม่เหลือ เหลืออยู่น้อยมากอ่ะคือจริงๆปีหนึ่งได้งบเยอะกว่านี้แบบเยอะมากๆทีนี้พวกเพื่อนๆก็เลยมาโวยวายกันว่าแบบเฮ้ยทำไมงบชมรมเหลือเท่านี้เราจะเอาไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นยังไงโน่ที่เป็นประธานชมรมก็เลยต้องไปคุยกับปุณว่าแบบเนี่ยทำไมงบตัดผิดหรือเปล่าทำไมมันเหลืออยู่เท่านี้ปุณก็ดูให้นะคะแล้วประมาณว่าน่าจะตัดถูกแล้วแหละคือวันที่เขาตัดงบกันน่ะชมรมโน่ไม่ได้ส่งพวกเฮดมาครับแต่ส่งเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่สามารถเถียงกับพวกสภานักเรียนได้มา งบก็เลยโดนตัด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 จนเหลือแค่เนี้ยแหละครับ น่าสงสารมากโน่ก็คือรู้สึกแบบแซดมากก็เลยถามว่าเฮ้ยนี่คือช่วยหน่อยคือแบบมันต้องใช้เงินจริงๆปุณก็เลยบอกว่าจริงๆมีทางช่วยนะเดี๋ยวปุณช่วยก็ได้แต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียว คือให้โน่อะมาเป็นแฟนปุณให้หน่อย แล้วโน่ก็โวยวายครับแล้วก็หนีออกไปคือจริงๆอ่ะปุณอ่ะมีแฟนอยู่แล้วอันนี้ต้องบอกก่อนนะทั้งโน่และปุณมีแฟนเป็นผู้หญิงนะครับโน่ปุณเนี่ยมีแฟนที่สวยมากแล้วก็โน่ก็มีแฟนที่น่ารักมากเหมือนกันนะครับแล้วก็แฟนของปุณและโน่เนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกันเหมือนกันอ่ะแต่ว่าที่ปุณเขามาขอเนี่ยอันนี้ก็คือไปหา detail อ่านกันเอาเองอะนะเรามา spoil ตอนต้นเรื่องว่าแบบเหตุการณ์เริ่มยังไงให้ฟังเฉยๆก็คือปุณน่ะ ถูกพ่อแม่คือพ่อบ้านปุณเขาค่อนข้างรวยแล้วก็พ่อแม่จะให้ปุณเนี่ยไปดูตัวแต่ปุณน่ะไม่อยากไปเพราะว่าปุณน่ะคบกับเด็กที่เรียนโรงเรียนนานาชาติคนหนึ่งอยู่แล้วก็บ้านของปุณมีน้องสาวอยู่คนนึงน้องแป้งเนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยปุณเรื่องไม่ไปดูตัวได้ครับเพราะว่าพ่อแม่ฟังแป้งแต่แป้งเนี่ยเป็นสาววายคือเป็นสาววายแบบเต็มขั้นนิยายการ์ตูนวายแบบเพียบก็เลยบอกว่าได้จะไปบอกกับพ่อแม่ให้ถ้าเกิดว่าปุณนะมีแฟนเป็นผู้ชายปุณก็คือกุมขมับเลยครับแล้วก็โนก็ถามว่าแล้วทำไมไม่ไปหาเพื่อนคนอื่นตัวเล็กๆขาวๆเยอะแยะไปหมดปุณก็บอกก็พวกนั้นมันไม่มีผลประโยชน์ร่วมไงแต่โน่ต้องการความช่วยเหลือจากปุณไม่ใช่หรอปุณก็ต้องการความช่วยเหลือจากโน่ไงก็วินวินกันทั้งคู่อะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นการเริ่มต้นเหตุการณ์นะครับซึ่งสองคนนี้ก็จากที่เป็น เพื่อนเฉยๆก็เริ่มสนิทกันขึ้น น่ารักมากนะครับตอนที่แบบน้องแป้งเจอโน่อะไรแบบเนี้ยคือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดราม่าคือจริงๆมันมีดราม่านะแต่มันไม่ได้ดราม่าหนักขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมีช่วงหน่วงๆนะคือเขาอ่ะก็จะมีเหตุการณ์ดำเนินเรื่องไปใช่ไหมแบบเดี๋ยวปุ้นป่วยนะบังเอิญได้ไปเที่ยวกันต้องทำกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบเนี้ยไปไปมาๆจนสองคนเนี้ยที่แก้เป็นแฟนกันเขาก็เริ่มมีความรู้สึกต่อกันทั้งที่ทั้งสองคนอ่ะมีแฟนอยู่แล้วด้วยความที่เป็นคนดีอะเนาะก็มันคือมีเหตุการณ์เลยเถิดกันไปก่อนที่จะอะไรยังไงเนี่ยแหละแต่ก็คุยกันว่าเราจะหยุดตรงนี้นะแล้วเราก็จะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องมันก็มาเข้มข้นขึ้นต่ออีกหน่อยนึงก็ตอนที่ปูนเนี่ยรู้ว่าแฟนของตัวเองไม่ได้เป็นแฟนที่ดีอย่างที่เขาคิดไว้คือจริงๆแล้วเอมเนี่ยค่อนข้างจะมีคนอื่นๆที่มาร่วมมีความสัมพันธ์ แบบลึกซึ้งด้วยอะไรประมาณนี้แล้วปุณก็ไปจับได้ก็คือมีวางแผนกับเพื่อนที่โรงเรียนนานาชาติอะไรประมาณนี้ครับโนพอปุณเฟลโนก็มาปลอบปุณแล้วโนก็ยังคบกับแฟนตัวเองอยู่นะซึ่งก็คือเพื่อนของเอมนั่นแหละแต่ว่าแฟนของโน่เนี่ยเป็นคนดีมากนะครับแต่ว่าโน่ก็ตระหนักได้ว่าเฮ้ยเราชอบปุณว่ะอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีกิจกรรมเป็นอันนี้น่าจะอยู่เล่ม2แล้วนะก็คือปุณกับโน่นะน่าจะอยู่ในห้องชมรมของโน่ครับแล้วเขาก็มุ้งมิ้งกันอยู่เนี่ยแหละแล้วแฟนของโน่จะมาเซอร์ไพรส์เปิดประตูเข้าไปแล้วเจอมั้งแล้วนางก็ช็อกแบบช็อกมากแฟนตัวเองกำลังนัวกับผู้ชายอยู่อะไรประมาณนี้เป็นเราเราก็ช็อกนะ เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนางก็คือแบบรับไม่ได้อะก็เลยแยกออกไปอะไรประมาณนี้นะครับโน่ก็แบบรู้สึกผิดมากพยายามจะติดต่อแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไงจนมาเข้าค่ายนี่แหละแล้วก็เหมือนก็ได้มาเป็นการเคลียร์ปมนี้ว่าแบบกับแฟนก็ยังเป็นเพื่อนกันต่อไปได้นะคือตอนนั้นเขาแค่ช็อกเฉยๆอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับซึ่งเนื้อเรื่องก็เนี่ยจะเป็นราวๆประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมตอนม.ปลายมีแข่งกีฬามีไปซ้อมดนตรีเล่นดนตรีทำกิจกรรมนอกโรงเรียนอะไรแบบนี้น่ารักมากนะใสๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเป็นเรื่องนึงที่รู้สึกว่าแบบมันติดตาและตรึงใจทั้งหมดที่เล่าให้ฟังนี่คือความทรงจำล้วนๆนะครับถ้าใครอยากจะไป in detail ไปลองหาอ่านกันดูนะ ซึ่ง เรื่องนี้อย่างที่บอกครับว่าตีพิมพ์โดย Deep เพราะฉะนั้นเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านแล้วมีความทรงจำว่ายังไงอยากจะแชร์ความรู้สึกเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเราเป็นคนยุคเดียวกันนะส่วนใครอยากจะให้เรารีวิวนิยายเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ spoil ด้วยเนาะ <laughs> เราจะมาพยายาม spoil ให้ได้เยอะที่สุดนะครับส่วนรีวิวก็เดี๋ยวเราทำได้เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนเรานะครับเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ข้างล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ